สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสถานีพระเครื่อง 789 นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาพระมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แบ่งปันศึกษาไปด้วยกันนะครับ แล้วก็รวมถึงรับเช่าด้วยนะครับ รับเช่าวัตถุมงคลต่างๆนะครับ สามารถอัปเดตการรับเช่าพระเครื่องเหรียญหรือว่าแบงค์นะครับ ได้จากคลิปที่ผมลงไว้เลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ จะอยู่หน้าช่องผมเลยนะครับ สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับ หรือสามารถ เพิ่มเพื่อนโดย ใส่ ID Line มาได้เลยนะครับ ใส่ ID Line มาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ วันนี้นะครับ นี่ผมเอา พระ ชุดพระของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมมาให้ชมนะครับ พี่ๆบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆฟังคลิปให้จบก่อนนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระกลีบบัวนะครับ พระกลีบบัวเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่บุญนะครับ มีหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะครับ แล้วก็หลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงปู่บุญก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ของหลวงปู่เพิ่ม แล้วก็หลวงปู่เจือนะครับผม นี่คือพระกลีบบัวนะครับ พิมพ์เมฆพัดนะครับ สร้างราวประมาณ 2460 ถึง 2482 นะครับ ถ้าข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือผิดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆหรือสมาชิกแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผม นี่นะครับพระกลีบบัวเนื้อเมฆพัดนะครับ ด้านหลังพลิกด้านหลังมาก็จะเป็นพระปิดตาและก็ยันสี่นะครับ พระกลีบบัวหลวงปู่บุญนะครับ ตามประวัติการสร้างนะครับ จะมีหลากหลายพิมพ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 7-8 พิมพ์ได้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์แรกนะครับ ที่เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตดูนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ สังเกตดูว่ามันจะเงาๆนะครับ เห็นไหมครับ เงาๆดำๆเทาๆนะครับ ทำไมมันต้องดำๆเงาๆเทาๆนะครับ บางคนเนี่ยรู้ว่าเป็นเนื้อเมฆพัดก็ฟังเขามานะครับ ว่าเป็นเนื้อเมฆพัดแต่ยังไม่รู้เลยนะครับว่า มันไม่ได้เป็นแบบว่า เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนกัน เสมอไปนะครับ เพราะว่าเนื้อเมฆพัดเนี่ย มันมีส่วนผสมนะครับผมจะมาบอกส่วนผสมก่อนนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ มีส่วนผสมคือ 1 เนื้อตะกั่วนะครับ 2 ทองแดงนะครับ ตะกั่ว ทองแดง นะครับเป็นส่วนผสมนะครับ เนี่ยครับมันก็เลยกลายเรียกว่าเป็น เนื้อเมฆพัดนะครับ มีตะกั่วผสมมีทองแดงผสมนะครับ เนี่ยนะครับก็เลยเรียกว่าเนื้อนวะไม่ใช่ครับเนื้อเมฆพัดนะครับขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเอาอีกองค์หนึ่งเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับเนื้อก็ใกล้เคียงกันนะอันนี้ออกดำๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายพิมพ์นะครับเห็นไหมหลายพิมพ์ นี่พิมพ์แรกพิมพ์ที่2เห็นไหมครับ แต่ด้านหลังก็เหมือนกันนะด้านหลังเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นพระปิดตานะครับยันสี่เหมือนกัน แต่คนละพิมพ์กันแค่นั้นเองแต่เนื้อนะครับ ก็อยู่ที่การ เรียกอะไรการผสมด้วยนะครับการผสมของโลหะเข้าด้วยกันนะครับนี่เห็นไหมเนื้อก็จะไม่ทิ้งกันนะครับโซนออกประมาณนี้นะครับ เงาเพราะว่าเป็นส่วนผสมของตะกั่วเยอะนะครับ พระหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นพระ เรียกว่าเป็นพระหล่อนะครับ บางองค์ก็หล่อเต็มบางองค์ก็หล่อไม่เต็มนะครับ นะมันก็ อยู่ที่คนทำด้วยนะครับอยู่ที่คนทำด้วยเนาะ ก็ถ้าใครมีแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับสามารถแอดไลน์ แล้วก็ส่งพระมาให้ผมดูได้นะครับของเก๊มีนะครับของเก๊มีนะ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็สามารถส่งมาให้ผมได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับผม ก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา อัปเดตให้เพื่อนๆ ทราบอีกครั้งนะครับว่าผมจะเอาพระอะไรมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็รับเช่าพระอะไรนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับท่าน พี่ๆท่านใดนะครับมีพระก็สามารถส่งมาให้ผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่านะครับผมครับสวัสดีครับ